จุดท่องเที่ยวลับๆเซนไดเขาเป็นเมืองที่ธรรมชาติงดงามมาก คุณหลอกผมมาที่ไหนเนี่ย
20 นาที
20 นาที
จริงปะคะ แล้วพอเจอพี่เอกอะ ไม่คุ้นหน้าเข้าใจปะ
อุ้ยมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยอะ อุ้ยเหมือนฉากนั้นเลยดาบพิฆาตอสูรเหมือนปราสาทไร้ขอบเขตของมุซัน ต้มกาแฟแล้วระเบิดเหรอหรือว่าสาดกาแฟขึ้นไปหรือว่าปาดคอกันแล้วเลือดกระเซ็น ถ้าดูองศาเลือดกระเซ็นนี่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงขึ้นไปเปื้อนตรงนั้นได้อะ เลิกลักเลยกู ถ้ามาเที่ยวเซนไดปกติเพื่อนๆจะไปที่ไหนกันครับหลายคนก็อาจจะคิดถึงลิ้นวัวย่างซุนดะโมจิมัตสึชิมะเมืองร้อยเกาะอะไรอย่างงี้นะหรือว่าเดิน shopping street ของเซนไดไปดูปราสาทซากปราสาทอาโอบะอะไรเงี้ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ของเซนไดที่สามารถไปได้ง่ายๆ แต่ในวันนี้ครับธรรมดาเราไม่ไปนะเราจะไปจุดท่องเที่ยวลับๆเรียกว่าลับได้ไหมแต่ว่าการท่องเที่ยวของเซนไดเขาแนะนำมาให้ไปนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันเพราะเอาส่วนตัวก็ยังไม่เคยไปนะฮะสถานที่เหล่านี้ใน1วันครับไปได้ในสถานที่เหล่านี้แต่ว่าอาจจะเดินทางไม่ได้ง่ายนักอาจจะไม่สามารถแบบลงรถไฟมาแล้วเดินดุกดิกไปได้เลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการนั่งรถบัสหรือว่าเช่ารถขับอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันแล้วกันว่าเซนไดซึ่งเราอาจจะเห็นความเป็นเมืองใหญ่มีชินคังเซ็นอะไรต่างๆแต่ว่าจริงๆเซนไดเขาเป็นเมืองที่ธรรมชาติงดงามมากเราลองไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะพบเจออะไรกับ1วัน unseen ในเซนไดออกเดินทางไปที่เซนไดนะฮะนัดเพื่อนไว้ที่เซนได ตอนประมาณ 7-8 โมงอารมณ์เหมือนคุณนอนอยุธยาแล้วก็นัดเพื่อนที่กรุงเทพตอนเช้า8 โมงอะไรเงี้ย <laughs> มันเหมือนเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่า เพราะว่าเป็นที่ญี่ปุ่นมันเลยเป็นไปได้ฮะ สถานีฟุกุชิมะเขาก็จะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรถชินคังเซ็นเที่ยวแรก ที่ไปยังเซนไดนะฮะจะเริ่มประมาณ 7 โมงกว่าๆตอนแรกพยายามไปจองที่นั่งไม่มีเพราะว่ามันเป็นตู้ที่ไม่ต้องจองถึง8ตู้นะ ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะสบายๆถึงไม่มีที่นั่งแล้วก็ เนียนๆยืนไปได้แหละปกติจากนี่ไปเซนไดใช้เวลาประมาณ20 นาทีแต่ว่าไอ้ขบวนแรกเนี่ยใช้เวลา27 นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็จะไปถึงประมาณ 7 โมงครึ่งซึ่งวันนี้ไปที่เซนไดนะฮะเรามีภารกิจ2อย่างอย่างแรกก็คือการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวลับของเซนไดนะครับ
Okay.
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปดูฟุตบอลครับ มาถึงญี่ปุ่นมาดูฟุตบอล ไม่ใช่เจลีกด้วยเพราะยังไม่เปิดฤดูกาลฮะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างทีมจากเจลีกกับทีมจากไทยว่าก่อนอื่นเราต้องไปที่เซนไดให้ทันก่อนนะ ตอนนี้ร้อนด้วยอากาศร้อนแต่เช้าเลยแล้วตอนเช้าเหมือนเขางกหรือไงเขาไม่เปิดแอร์นะฮะไม่รู้ว่าเข้าไปนั่งที่ข้างในแล้วจะมีที่ให้กินหรือเปล่ากินไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ เจอสิ่งนี้ข้าวปั้นหน้าปลาไหล สมเป็นฤดูร้อนไหมล่ะ โอ้โห ข้าวเป็นสีน้ำตาลไหมฮะ มันคือข้าวกับพริกไทยแล้วก็ซอสหวานๆมีปลาไหลนิดนึงพอเป็นกิมมิค เร็วมาก ว่างจัง ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะหรอกแต่ว่า <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะน้อยขนาดนี้ กูแทบจะเหมาตู้เลยนะ มาถึงเซนไดทันท่วงทีไม่มีดีเลยถ้าไปเจอเพื่อนช้าก็เพราะผมหลงทางเท่านั้นแหละ คุณหลอกผมมาที่ไหนเนี่ย
อยู่ในป่าค่ะที่ไหนไม่รู้
อยู่ดีพามาเข้าป่าเฉยเลย
เราอาจจะอยู่ดอยอินทนนท์กันตอนนี้
อากาศได้อยู่
มาจากฟุกุชิมะลงชินคังเซ็นปุ๊บถึงดอยสุเทพ
เดินลงไปประมาณ20 นาที
20 นาที
20 นาที
จริงปะคะ เราจะทันเหรอวะเราต้องรีบวิ่งกันนะพี่งานเข้าแล้ว
เอาเมย์เอากล้องไปพี่นั่งรอกินไอติมก่อน
เฮ้ยไปด้วยกันดิ20 นาที ขอพรให้
ตื่นเช้ามาอย่างทันสมัยตอนนี้มาเดินป่าเฉยเลย
วันนี้เราจะมีความเร่งรีบกันนิดนึงนะคะก็คือพี่เอกนั่งชินคังเซ็นมาจากฟุกุชิมะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะอยู่ที่น้ำตก ชื่อน้ำตกอะไรนะ <laughs> ลืม
แย่ละ
อาคิวออนเซ็นเอ้ยไม่ใช่อาคิวทากิ แล้วก็เดินขึ้นอีกชั่วโมงนึง
เดินลงไม่เท่าไหร่ตอนเดินขึ้นมีบันไดเลื่อนไหม
<laughs> แล้วก็เราจะไปกันที่เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบกลับไปเพื่อที่จะดูการแข่งขัน
วัน
คือวัน
นี้มีทีมอะไรแข่ง
นี้จะเป็นทีมบางกอก FC เตะกระชับมิตรกับทีมเบลกาตะเซนไดนะคะ
อ๋อเป็นทีมพันธมิตรกันใช่ไหม
ใช่ก็เลยลากพี่เอกมาดูเพราะว่า
อืม
เพื่อนที่ดูฟุตบอลมีแค่พี่เอกคนเดียวโอ้
โอ้
ไหน
เออ
เอาละ
นี่ 0.7 กิโลโอ้โห
นี่เราจำเป็นต้องอยู่ในป่าแบบนี้ไหมเนี่ย
ผมต้องถามคุณคุณพาผมมาทำไม
ก็อยากจะนำเสนอว่า
โอ้ยลากไม้
จังหวัดมิยากิแห่งนี้เขามีอะไรน่าเที่ยวบ้างเซนไดมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
อ๋อ นารุโฮโด ก็เป็นเมืองแห่งธรรมชาตินะ
ใช่เพราะปกติคนไปก็จะอยู่แค่แบบในเมืองใช่ไหม
อืม
เออนี่พามาเปิดโลก
เปิดโลกจริง
ตอนแรกเขาให้เลือกว่าเอ๊ะเราจะไปน้ำตกดีหรือเราจะไปออนเซ็นดีออนเซ็นสบายไปไม่ไป
ๆนี่ไง อุ้ยมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยอะ
หู
เหมือนทางมันหายไปฟลุปสภาพคนเพิ่งมาถึงญี่ปุ่นเมื่อวาน
ดูชุดเราดิ
โอ้ย <laughs> ส้มสุดในป่าไม่ต้องกลัวหมูป่าเลย อ้าวเราก็มาเจอถนนเฉยเลย
เอ้า
อ้าว
เอาพี่
อ้าว เอ๊ะ
เดี๋ยวนะมีแค่นี้เหรอ
เอ๊ะ อ้าว แล้วมีคนญี่ปุ่นตามเรามาด้วย
ごめんなさい。
อ๋อ
น่าเสียแล้วหนึ่ง
แล้วมันก็มีถนนลงมา
ก็เมื่อกี้ใช่พี่ ขากลับหนูไม่ขึ้นแล้วนะ ให้เดี๋ยวให้พี่เขามาตรงนี้นะคะ
อ๋อเขาเดินข้างบนสำหรับคนที่แบบอยากชมศาลเจ้าแล้วค่อยๆแบบไต่เขาลงมาอย่างนี้
อ๋อ ดูวิวก่อนจากข้างบนไง
เดินลงชิวๆมีรถสวนก็แปลว่ารถเข้ามาได้
แล้วทำไมเราไม่เอารถมา
เราต้องเห็นศาลเจ้าข้างบนก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่งั้นเราก็ไม่เห็นจุดชมวิวตรงนั้นสิใช่ไหม
สิ่งหนึ่งที่หนูกลัวคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ทุกครั้งอ่ะ คือหนูเป็นคนดวงไม่ค่อยดีอยู่แล้วเว้ย แล้วพอเจอพี่เอกอ่ะ ไม่คูณห้าเข้าใจปะ
มีทางลงตรงนั้นนะไงเราเห็นทางอยู่ข้างล่าง มีใครแจกเป๋าตังค์ไว้ด้วย แต่ว่าตรงนี้แรงอยู่สวยอยู่เอาจริงเป็นน้ำตกญี่ปุ่นที่
สวยนะไม่คิดก๊อกอ่ะ
ก็ตกแรงอยู่ ไม่ใหญ่เท่าแบบเคงอนที่นิโก้แต่ว่าความแรงใช้ได้เลย เหมาะกับการไปยืนพนมมือแล้วก็แบบให้น้ำตกใส่หัวแบบในอนิเมะ
ฝึก
ฝึกตน
ฝึกวิทยายุทธ
เนี่ยพานักเตะ มาฝึกตรงนี้ โอ้
広瀬川の風に吹かれて、青葉城の影を見上げ。
โอ้
โหคือออนเซ็น เย็นเหรอ โอ้ สดชื่น
อุ้ยน่าอาบมาก
เออว่ะเย็น อ๋อเย็น
สดชื่น
แป๊บเดียวคนมากันเต็มเลย จริงๆมันสวยนะฮะ เป็นน้ำตกที่เอาจริงคือเดินลงมาไม่ได้ยากมากคือถ้าเกิดจะมาดูตรงเนี้ยไม่ได้ คือกี้จุดชมวิวเรามันอยู่ตรงแถวๆนู่น แต่ถ้าเกิดจะลงมาที่น้ำตกเลยมันก็จะมีลานจอดข้างล่างแล้วก็เดินลงมานิดเดียว แต่เดินขึ้นเนี่ยน่าจะเหนื่อยนิดนึง เดี๋ยวเราจะ speedrun นะฮะ
เฮ้ย
ครึ่งวันในเซนไดเที่ยวง่าย
ง่ายแล้วเนี่ย
ๆง่ายมาก อุ้ยเดินมาถึงตรงนี้อยากเล่นน้ำตกเลย
จริงหนูอยากลงมาก
แก้ผ้าโดดน้ำ บันไดวัดใจอันสุดท้าย รถของเรามาแล้ว รถตู้อย่างยิ่งใหญ่ เจ้าแม่กวนอิมนี้เขาโด่งดังเพราะว่าไวรัลที่คนถ่ายภาพ ถ่ายติดกับตึกอะไรเงี้ยแล้วท่านจะเหมือนแบบ ขออภัยนะเหมือนไคจูที่แบบขึ้นมากลางเมือง ไม่ดัง
อ๋อมันไม่มีไม้
อ๋อ
โอ้นี่เขาเป็นปากมังกรเด้
เออว่ะ หยอดกุ้งกริ้ง
です。奥にエレベーターございますので、12階へお上がりください。
อ๋อ ไม่ต้องเดินโอเค
ゆっくり螺旋階段を降りて。
เดินไปหนึ่งรอบขึ้นลิฟต์แล้วก็เดินลง
หาย
ก็คือความเจ๋งของมันคืออันนี้ คือเป็น ticket แล้วก็พอกลับแล้วสามารถเอาไปแปะในห้องได้นะจ๊ะ
ยัน
เลิศอยู่เด้ โอ้โห
โอ้
อ้าวนี่คือกดได้ปะ
มันมีเปิดปิดคือตอนแรกเห็นคันจิเนี่ยตอนแรกมาแล้วงงเว้ยแล้วก็แบบมีสาวสวยกำลังจะเดินเข้ามาแล้วก็แบบกดเปิดให้กลายเป็นกดปิด แล้วกดย้ำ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 แล้วมันก็รีบปิดต่อหน้าต่อตา แบบโอ้โหคนไทยจิตใจชั่ว สวัสดีครับโอจามาชิมัส
นี่คือสวัสดีค่ะ ทำบุญสักหน่อยไหม
คือลูกแก้วและมังกร
นี่กูครบรอบนึงเหรอ
เขาไม่เปิดแอร์ในองค์เจ้าแม่เท่าไหร่นะ
แต่มันเย็นนะ
มันไม่ได้ร้อนเหมือนข้างนอกแต่ว่าก็ไม่ได้ โอ้โห อุ๊ยเหมือนฉากนั้นเลยดาบพิฆาตอสูร
ถ่าย
เหมือนปราสาทไร้ขอบเขตของมุซัน นี่เหมือนปราสาทไร้ขอบเขตเลยครับ อ๋อที่ขึ้นไปชมวิวก็คือข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง ซึ่งการมาเซนไดเนี่ย เราก็ต้องกินของขึ้นชื่อของเซนไดนั่นก็คือลิ้นวัวย่างคนเยอะมาก
ก็คือตอนนี้เราอยู่กันในสถานีเซนไดนะคะ ซึ่งในสถานีเซนไดเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกร้านอาหารค่อนข้างเยอะ
ใช
ตอน่แรกเราก็กะว่ามาจากน้ำตกมาจากเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินโอ๊ย เราก็จะมากิน
ซึ่งคนเยอะมาก
กิวตังกัน แต่ดูแถวสิครับท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้คนเยอะมาก
พระเจ้า
เดี๋ยวเราจะเลือกสักร้านหนึ่งแล้วก็ได้กินเป็นมื้อเย็นพอดี
ก็คือที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะก็คือพี่โกชิซึ่งเป็นนักเตะของบางกอก
อ๋อต้องไปเตะด้วย
แล้วต้องไปเตะ
ซึ่งถ้าต่อคิวนี้ก็จะไม่ทันเตะ
ก็กว่าจะได้กินก็คือเตะเสร็จแล้ว
ซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงลิ้นวัวย่างซึ่งเป็นของกินขึ้นชื่อของที่นี่ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะไปกิน
เอ้ยเดี๋ยวไม่เราไม่ต้องขึ้นบันไดหรอกเราเหนื่อย
ไม่ ถูกด้วย ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปกินลิ้นวัวย่างกันแล้ว
ไปดูกันค่ะ
เย้ มันแปลกๆนะ เหมือนเรากำลังเดินออกมาจากร้าน กลิ่นเหมือนมันอยู่ทางนู้นอะกลิ่นเขาย่างกันทางนู้นแต่เหมือนเรากำลังเดินจากมา นี่ลิ้นวัวลับๆอุ้ยลับจริงด้วยว่ะ เหมือนยุคโชวะเลยอะ
รับปะ
ลับสุด นี่เหรอ มีแอร์ปะเนี่ย
กินวันนี้
โอ้ ใหญ่มาก
อิ่มถึงอาทิตย์หน้า
หน้าตาไม่เหมือนราเมงที่เคยเห็น
อังกาเกราเมงก็คือ อารมณ์เหมือนแบบผสม ซุปของราดหน้าเหรอแบบแป้งอ่ะ
มันจะมีความหนืดๆนิดนึง
หนืด เออไม่เคยกินเขาบอกว่าอร่อยมาก เป็นไงฮะ หือที่แปลว่า
เค็ม อร่อยอร่อยอร่อยซุปใสๆ มันไม่ได้แบบเข้มข้นเหมือนแบบทงคตสึหรือว่ามันแบบ อารมณ์เหมือนคล้ายๆโชยุราเมงที่มีความแบบ เบาๆ light ๆใช่ใช่ใช่ของมันงา
นี่แต่หอมนะ อืม แล้วไหนอะลิ้นวัว
คืนนี้กูออกมากินคนเดียวก็แล้ว
จากที่เห็นแถวเมื่อกี้เรายอมตัดใจนะคะ
ยอมพ่ายแพ้เถอะ ตอนนี้ไปดูบอล ตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟไปนะ เพราะว่าสนามเวลคาตะเขาก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ไปๆมากลายเป็นผม ขึ้นรถนักบอลไปเฉยเลย งงๆอยู่ โอเค เดี๋ยวนักบอลขับไปส่ง
緑の街に心癒され、仙台の魅力に心惹かれる。仙台の街並みが美しい、歴史と自然が交わる場所、どこまでも続く緑の景色。
มาถึงสนามแล้วนะฮะ คุณพี่โกชินักฟุตบอลเขาขับมาส่งแล้วเขาก็เข้าไปร่วมทีมแล้วส่วนผมตอนนี้ก็งงๆว่าอ้าวแล้วกูต้องไปไหนต่อต้องทำยังไงวะ ตอนนี้คือเข้ามาอยู่ในโซนแบบ <laughs> โซนคนที่เกี่ยวข้องไงซึ่งกูไม่เกี่ยวข้องเดินอ้อมไปข้างหน้าก็แล้วกันที่เห็นคนเขาอยู่ข้างหน้ากันนะนี่ขนาดไม่ใช่วันที่แบบมีเกมการแข่งขันเขาก็ยังมีร้านมาขายเนาะ เลยคือกูต้องเข้าฟากไหนวะ เดินเข้าไปเลยเหรอ มาในสนามแต่ว่าไม่แน่ใจว่าฟากทีมเหย้าทีมเยือนเขาอยู่ยังไง เพราะว่า สำเขาคงไม่อะไรมากเพราะว่ามันเป็นแค่แมตช์อุ่นเครื่องครับ คือตอนนี้เจลีกเขาเริ่มแล้ว เวลกาตะก็เลยส่งเหมือนกับทีม B ทีมสำรองอะไรเงี้ยลงแข่งกับบางกอก FC นะครับ ส่วนบางกอก FC ก็คือตัวจริงแต่ว่า ความฟิตอาจจะต่างกันเพราะว่าเราบ้านเรายังไม่เปิดฤดูกาลเนาะนี่คือขนาดทีมเขาแค่ไม่มีเตะนะแค่เขาส่งทีม B มาอุ่นเครื่อง คนเขาก็มากันตอนนี้ไม่กี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่บ่าย 3อะเตะ5 โมงเย็นคนแม่งมากัน เกือบครึ่งหนึ่งของตรงนี้แล้ว มันก็เกินไปเปล่าวะ หรือว่าเขาเหงาที่แบบสัปดาห์นี้
仙台の街並みが美しい。歴史と自然が交わる場所。どこまでも続く緑の景色。ここで新たな思い出を作ろう。
ในสุดก็ได้กินครึ่งชั่วโมงก่อนจะขึ้นรถไฟ มึงยังวิ่งมากินคิวตัน คือถ้าตกรถไฟก็จองรอบใหม่นะ ก็อยากกินอะเดินผ่านแล้วกลิ่นมันหอมแล้วมันก็ไม่มีคิวไง เมื่อวานคิวยาวมาก เอานะก่อนจะจากไปต้องกินซะหน่อย สรุปกินทันยังดีที่ร้านคือมาเร็วมากนะฮะ เราก็มาทัน กินไปประมาณ10 นาทีอะโซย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 แล้วแม่งเผลอสั่งโอโมริชามใหญ่ด้วย ด้วยความหิว แต่ก็ทันนะฮะ ตอนนี้มาขึ้นในรอบ 10:40 ตอนนี้เพิ่ง 10:30 อยู่ถ้าคนเรามีความพยายามก็ทัน วันอาทิตย์นี่คือคิวยาวมาก แต่วันนี้คือไม่มีคิวเลย ก็เลยสบายๆนะฮะแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ เนื้อย่างมันอร่อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันปริมาณกับ ราคามันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ เพราะว่า ที่ผมกินไปคือ 2,500 อันนี้คือถูกสุดในร้านแล้วนะ 2,500 คือแบบว่า เหมือนได้กินข้าวเยอะกว่าเนื้อ <laughs> มันมีลิ้นอยู่แค่4 ชิ้นเองนะฮะ600 กว่าบาทอะ600 กว่าบาทนี่คือกินบุฟเฟ่เนื้อหรือว่าแบบสเต็กที่แบบดีๆได้เลยอะ โดยส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยอยู่แล้วแหละเนื้อย่างพริกไทยเกลือหอมๆนะ มันไม่มีอะไรไม่อร่อยหรอกก็นานๆทีกินได้ แล้วก็รู้สึกว่าไปกินที่อื่นมันก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่นะเพราะว่าไอ้ถนนสายลิ้นวัวเนี่ยย่างแบบกลิ่นตลบอบอวน ตอนนี้ผมอยู่ในห้องพักที่เซนไดนะฮะ แต่ว่า เพื่อนๆว่าสิ่งนี้มันคืออะไรครับ โอ้โห คืออะไรวะ ต้มกาแฟแล้วระเบิดเหรอ หรือว่าสาดกาแฟขึ้นไป หรือว่าปาดคอกันแล้วเลือดกระเซ็น ถ้าดูองศาเลือดกระเซ็นนี่น่าจะเป็นไปได้มากกว่า อะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงขึ้นไปเปื้อนตรงนั้นได้อะ เลิกลักเลยกู และนี่ก็คือ1วันในเซนไดนะครับ ในแบบที่ อาจจะไม่ได้สัมผัสบ่อยนักนะ ทั้งน้ำตกที่ปกติก็คงไม่ได้ไป เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปง่ายนักนะครับ ต้องขับรถขึ้นเขาอารมณ์เหมือนขึ้นดอยสุเทพไปเหมือนกัน แล้วก็ เดินลงไปอีก แต่ถ้าถามว่าสวยไหมสวยนะ ผมว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่หนึ่งในญี่ปุ่นเลยแหละ สวยกว่าที่แบบดังๆอีกอะแต่ว่ามันอาจจะแบบไปยากนิดนึง แล้วก็อาจจะไม่ได้รับการโปรโมทมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำตกของญี่ปุ่นที่สวยมาก แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งตอนแรกอะคิดว่าแค่มาถ่ายภาพแบบ เจ้าแม่กวนอิมกับตึกกับถนนอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเขาทำดีกว่าที่คิด คือเข้าไปใกล้ก็รู้เลยว่าใหญ่มาก แล้วก็แบบลงทุนสูงมากนะครับ แล้วก็พอเข้าไปข้างในอ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเข้าไปข้างในด้วยซ้ำแต่พอเข้าไปข้างในแล้ว เขาเจ๋งเนาะเขาทำเป็นแบบทั้งจัดแสงจัดสีอะไรเงี้ยสวย แล้วก็มีกระทั่งจุดชมวิวข้างบนอ่ะ เอาจริง 500 เยนผมว่าคุ้มมาก คุ้มกว่าโตเกียวทาวเวอร์ แถมได้แบบเหมือนยัน <laughs> กลับมาด้วยนะครับเป็นตั๋ว ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าเป็น 2 จุดของเซนไดที่สามารถไปได้ในครึ่งวันนะอันนี้ผมก็ไปมาในครึ่งวัน แต่ว่าถ้าเกิด ไม่เช่ารถขับเนี่ยนั่งรถบัสนั่งอะไรเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปดูฟุตบอลนะครับ ที่สนามของเบลกตะเซนไดนะครับ ซึ่งแม้จะเป็นทีมที่ไม่ได้อยู่ในดิวิชั่นสูงสุดในตอนนี้ แต่ว่า หลายอย่างที่เขาทำให้เห็นคือมาตรฐานดีมาก สนามคือสุดยอดนะฮะ สวยงาม แล้วก็สตาฟทำงานกันเป็นมืออาชีพหญ้าดูแลดีมาก และที่สำคัญก็คือแฟนบอล ขนาดวันนี้ไม่ใช่แมตช์การแข่งขันน่ะเขาเพิ่งแข่งไปใช่ไหมเพิ่งแข่งจบไป แล้วก็วันนี้คือก็เป็นทีมรองของเขามาแข่งกับทีมบางกอก FC ของไทย ดูฟรีก็จริงแต่ว่าปกติแล้วมันไม่น่าจะมีแฟนๆเข้ามาดูขนาดนี้นะฮะ แต่คราวนี้คือเข้ามาเขานับจำนวนประมาณ 3,000 กว่าคนเลยนะฮะ ถือว่ามากกว่าเกมไทยลีกในบ้านเราอีก ถ้าไม่ใช่คู่ใหญ่อะนะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแฟนๆ support กันเยอะแบบนี้ เขาก็เลยสามารถสร้างสนามสวยๆทำอะไรอย่างนี้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบฟุตบอล ก็สามารถมาดูได้นะมาไม่ยากสนามเจลีกแต่ละที่เดินทางง่ายทั้งนั้นครับ อย่างของเซนไดนี่ก็แค่ขึ้นรถไฟมาเดินนิดเดียวถึงเลยเอาผม VIP หน่อย กัปตันทีมขับมาส่งเองนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ 1 วันในเซนไดแบบ unseen unseen นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดเรื่องอะไร อยากพาไปไหน อยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ชอบกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกดสมัครชิกดแจ้งเตือนตรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย ผมต้องเดินทางไปต่อที่อิวาเตะนะฮะ จากกันไปเลยก็แล้วกันครับ bye bye
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ